ผบมองว่ามีเป้าหมายไปสู่การแบ่งแยกประเทศไหม
เขาก็เป็นแนวคิดแต่ละแนวคิดซึ่งแนวคิดเหล่านี้มันกฎหมายมันผิดไหมล่ะ
อืม ถ้ามันผิดเราก็ต้องเบรกไว้ก่อนนะ
มันผิดก็ต้องเบรกต้องหยุดยับยั้งให้ได้ก่อนนะ
ไม่ไม่ใช่ว่าทำเร็วเกินแบบว่าตัดสินใจไปฟ้องเร็วเกินไปใช่ไหมเป็นการยับยั้ง
เอ้า
ตามหน้าที่
ไม่ใช่ท่านทำได้เหรอท่านเอาเขียนเลยส่งเดชไปตามถนนได้เหรอล่ะ
รัฐธรรมนูญมันกำหนดไว้แล้ว
มันหยาบคายแม่ที่หนึ่ง
อ่า
อ้าวใช้คำหยาบคายได้ไหม
ครับ
เนี่ยมันผิดหมดแต่ทุกกฎหมายนะใครจะติดไม่รู้อะ ก็ต้องดำเนินการแต่ถ้ามีศรสดำเนินการอยู่แล้วมีตำรวจผมจะต้องไปทำอะไรแล้ว ท่านก็แยกให้ออกนะว่าใครทำอะไรใครผิดตรงไหนแล้วใครดำเนินการอยู่ไปแยกให้ออกถ้าท่านบอกอย่างนี้ ถ้ามันบอกว่าไอ้ทหารทำไมทำข้างนี้ข้างโน้นแบบที่บางคนพูดมาว่าไอ้ทหารไม่แจ้งก็มันแจ้งกันอยู่แล้วอะ คดีสามร้อยกว่าคดีไม่ใช่เหรอทางโน้นนะ ผมก็ไม่ได้เห็นชอบทั้งสามร้อยคดีก็ถูกนะเออก็ให้เขาเคารพกระบวนการยุติธรรมไปที่
ผบคะแต่พอเกิดกรณีนี้คนมองว่ากองทัพบกสองมาตรฐานมั่งเลือกปฏิบัติบ้าง
ก็ผมพูดอยู่นี่ไงก็อธิบายแทนเนี่ยมาถามตามอีกตัวแล้ว
ท่านคะแต่ว่าคนที่ไม่ไม่พยายามจะเข้าใจ
ก็พยายามก็ก็
เป็นถึงระดับรัฐมนตรีจากรัฐมนตรีมหาดไทยรัฐมนตรีต่างประเทศตรงเนี้ยท่านท่านได้คุยกับนายก
อ๋อผมไม่รู้ระดับไหนผมไม่รู้ ก็ท่านไปถามท่านท่านไปถามเขาท่านไปถาม
เมื่อวานท่านเมื่อวานผบได้คุย
ก็ก็เมื่อวานเขายังตั้งคำถาม
ผมก็คุยกันแล้วผมบอกไปแล้ว
เมื่อวานคุยกับท่านนายกได้คุยเรื่องประเด็นเหล่านี้ด้วยไหม
คุยมาตลอด
กลุ่มกลุ่มคนเสื้อแดงเขาก็สนับสนุนพรรคเพื่อไทยอะฮะ
คุยมาตลอดอ่ะท่านก็บอกว่าท่านก็พยายามห้ามปรามท่านได้สั่งการไปแล้วอะไรก็ติดตามเอาแล้วกัน ก็ท่านก็สอบถามสถานการณ์เป็นยังไงทหารทำหน้าที่อะไรยังไงบ้างผมก็อธิบายท่านฟัง แล้วอะไรที่มันเป็นความวุ่นวายอันนี้ผมก็นำเรียนให้ท่านทราบท่านก็รับไปว่าท่านจะไปดำเนินการท่านก็ขอร้องบอกขอให้ทหารทำเนี่ยทำหน้าที่ด้วยความ เป็นธรรมด้วยผมบอกยืนยันว่าผมทำอยู่แล้วอธิบายให้ท่านเข้าใจว่าเหตุผลและความจำเป็นว่าอะไรท่านก็เข้าใจ เพราะฉะนั้นถ้าปล่อยให้มันเกิดขึ้นงี้ไม่ได้ ถ้าอีกพวกหนึ่งเขียนป้ายเป็นนิยายก็ต้องแจ้งความเหมือนกัน
อย่างนี้
ถ้าไม่มีใครทำเราก็จะทำ
อย่างนี้ดีเอสไอนี่ต้องทำเป็นคดีพิเศษไหม
ไอ้การที่เอาดีอะไรเข้าดีพิเศษเขาจะมีการคณะกรรมการพิจารณานะ ไม่ใช่เอาเข้าเรื่อยเปื่อยไอ้นี่ไอ้เอาเข้าดีไอเข้าดีไอ ไม่ใช่มันมีคณะกรรมการว่าคดีใดมันเกี่ยวข้องมันเข้าหลักเกณฑ์ไม่เข้าหลักเกณฑ์ก็ไม่ได้วันหน้าก็ถูกก็ฟ้องกลับก็เท่านั้นเองนะแต่ขอร้องว่าอย่าใช้ความรุนแรงต่อกันเลยไม่เกิดประโยชน์และคนที่เจ็บที่ตายมันก็ มันก็ประชาชนคนไทยทั้งนั้นน่ะ บางคนบอกว่าเอ้ยไม่เห็นเป็นไรต้องต่อสู้กันแล้วให้มันมีแพ้ชนะตายเจ็บบ้างไหมลองถามว่าเป็นญาติพี่น้องตัวเองดิ ยอมไหมล่ะ ยอมไหม
ไม่ยอม
ไม่ยอมแต่เวลานำคนแล้วก็ทุกฝ่ายอะ
เก่ง เก่งจังเลย
นะพวกเราต้องต่อสู้ยอมตายถ้าถ้าญาติพี่น้องตัวเองตายยอมไหมล่ะ ไม่ยอมเหมือนกันนะเพราะฉะนั้น พ่อแม่พี่น้องต่างๆนะก็ต้องมาตั้งสติให้ควรชุมนุมโดยสงบทำยังไง ใช่ไหมกระบวนการพิจารณาจะเดินยังไงว่าไปศาลว่าไงทุกคนต้องเคารพกติกา นะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวัง ให้กำหนดบทบาทของแต่ละฝ่ายชัดเจนให้สังคมวันนี้นะมันจะหยุดได้โดย โดยพวกเราเนี่ยช่วยกันให้ทุกคนเนี่ยเคารพในกติกา นะ ถ้าจะมีการกระบวนการยุติธรรมอะไรก็ค่อยเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมแล้วก็ยอมรับนะในตรงนั้นเพราะมันด้วย พยานหลักฐานถ้าไม่ยอมรับก็ต่อสู้ทาง อะไร กระบวนการสองสามศาลก็ว่ากันไปนะ ถ้าใช้อาวุธต่อสู้ไม่มีใครชนะ นะทหารก็คงปล่อยไม่ได้ที่จะให้ทุกคนมาลบกันคงคงปล่อยไม่ได้มันเป็นหน้าที่ของกรมนเป็นหน้าที่ของ เขียนไว้ตามรัฐธรรมนูญอ่ะมีอยู่แล้วกฎหมายเนี่ยผมพูดในกฎหมายหมดเลยนั่นแหละอย่าไปคิดเขียนมันอย่างอื่น มีอะไรไหม